อ่าโอเคผมก็สวัสดีทุกท่านนะฮะ นี้เห็นหลายคนบอกกันว่าเอ้ยลงสีโอเคใช้ได้ขอ แนวทางหน่อย นะ ก็สำหรับหลายคนที่อยากจะขอแนวทางนะฮะก็ บอกให้ได้นะฮะก็ในวันนี้นะฮะก็จะมา บอกแนวทางการลงสีสไตล์ผมเองนะฮะ ซึ่ง ใช้เดี๋ยวใช้ภาพพี่เองนี่แหละนะฮะ ซึ่ง สีที่ใช้ นะครับผมสามารถ แคป แคปแล้วก็เอาไป วางได้นะ นี่ครับสีที่ใช้ก็จะประมาณนี้ นะครับผมแต่ว่าส่วนสีที่เราจะมาลงเนี่ย มีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยสีนี้ครับ สีนี้ นะครับผม โอ้ sorry อืม <coughs> เอาไปครับไปเป็นไข้นิดหน่อยนะ จะมีเสียงไอนิดหน่อยนะเป็นช่วงๆไป นะครับ ก็วงไว้ก่อน แน่เห็นไหม แน่อันนี้คือสีเนื้อพื้นหลัก ต่อมาครับสีเนื้อรองจะเป็นนี้ ครับสอนเวลาแค่สิบนาทีพอนะผมไม่เอาเยอะ แล้วก็ ต่อมาสีแล้ววะ สีนี้ อืม สีนี้ ใช้แค่นี้ครับผมส่วนสีพวกนี้ใช้แค่นี้พอ นะฮะ ใช้แค่นี้นะครับผม แล้วก็วิธีการลงนะครับขั้นตอนแรกก็ถ้ามีไม้ปากกานี่จะสะดวกหน่อยนะฮะ ขั้นแรกก็ใช้สี สีเนื้ออ่อนนะฮะปาดไป ปาดไปเลย อันนี้ไม่ต้องไปลบนะฮะข้างบนไม่ต้องไปลบเพราะว่าเดี๋ยวเราก็สร้างอีก layer หนึ่งไปทับแล้วก็ลงผมไปก็ได้ นะครับผม เดี๋ยวตอนก่อนจบเดี๋ยวให้ดู layer นะฮะ อันนี้คือผิดพลาดนิดหน่อยคือวาดคอยาวไปนิดนึง นะฮะก็เพิ่งมารู้เพิ่งมารู้ตอน เสร็จแล้วภาพเสร็จแล้วเนี่ยจริงๆจริงๆก็รู้ตั้งนานแล้ว อืม จริงๆภาพโดยรวมมันก็มันก็โอเคมันก็ไม่อะไร คนก็สังเกตน้อยครับ แต่มันก็ยาวแหละถ้าดูเลยรวมๆแล้วแต่ช่างเถอะ โอเคหลังจากที่ลงอย่างนี้เสร็จแล้วนะฮะ ต่อมาให้เราสร้าง layer อีก layer หนึ่งอันนี้คือเรื่องมากหน่อยนะแต่ว่าสวย มั้งนะ อีก layer หนึ่งนะฮะก็ปรับเป็นคลิป clipping group นะก็ปรับเป็นเอาคลิปไหน ปรับเป็น multiply นะครับผมแล้วก็ใช้สี เนี่ยสีที่สอง สีออกชมพูชมพูหน่อยชมพูแบบเนื้อ แล้วก็ปาด ปาดบริเวณที่มัน มืดๆอย่างเงี้ยปาดไป ส่วนที่เราจะใช้ปาดนี่จะเป็น brush นะครับผม ถามว่าทำไมถึงเป็น brush บัตรนี่เวลาปาดไป ตรงปลายมันเวลาตวัดอย่างเงี้ยปลายมันจะอ่อนครับก็แนะนำไม่ใช้นะฮะ หรือใครจะใช้อะไรก็ได้แล้วแต่ฮะตามสะดวกแต่ว่าแนะนำให้ใช้บัตรนะฮะจะสวยกว่านะจ๊ะอีอี นะครับผม นะ ถ้าถ้าใครมาดูทอล์กทอล์กผมเนี่ยจะโชคดีหน่อยครับเพราะว่าผมอะวาดตั้งแต่ยัน ยันยังไม่รู้ว่าจะวาดยังไงกับตัวพี่เอกดีนะฮะจนลงสีเนี่ยนะฮะเพราะว่า ผมเนี่ยภาพเนี่ยคือผมถ่ายในทอล์กทอล์กด้วยไงเออถ้าใครได้ดูเนี่ยคือแบบก็ถือว่าโอเคนะถือว่าได้เห็นแนวทางการลงสีผมแล้ว บางคนอาจจะนั่งนั่งเบื่อหน่อยอาจจะนั่งฟังบ่นบ่นเงียบๆฟังเพลงไปเออนะ ตอนนี้ก็ขอเวลาปาดนะคือ นิดนึง นะครับผมก็ปาดไปเรื่อยๆฮะ วันนี้สอนแค่เนื้อพอฮะส่วนผมใครอยากได้ก็ เดี๋ยว บอกแล้วกัน นะ ส่วนจมูกเนี่ยมีคนบอกว่าแม่งมันเหมือน เหมือนผึ้งต่อย ไม่มันก็เป็นสไตล์แหละฮะถ้าเคยเห็นนะ ใช่ลงจมูกนี้มันก็ยังดูแปลกๆนะผมเป็นคนที่ชอบวาดจมูกแบบเมื่อก่อนก็วาดอย่างเงี้ยแหละ แต่ทีนี้เห็นเห็นแนวทางของในพิกซิบผมไปดูมาเรื่อยๆโอ้โหมัน วาดจมูกเนียนมากครับคือก็อยากได้นะ ก็เลยลองทำตามดู
มะม่วงอะได้แต่ฝรั่งไม่ได้
อืม
ผลไม้พวกนี้สับปะรดไม่เป็นไรมั้ง
เราจะไม่มีการตัดนะ
ฝรั่งซื้อแล้วจะไม่ได้
ชิบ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  ชิบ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 
เย็นไม่ได้เลย
แล้วก็ใช้เบลอครับเบลอนี่เอาหัวน้อยๆพอ ปาดไป แนะนำให้ ปรับตรงนี้ด้วย ปรับแล้วก็เกลี่ยให้มันเข้ากับไอ้นี่ด้วย โครงจมูก ไม่ใช่โครงจมูกมันเป็นแบบว่าตรงบริเวณแถว สันเออช่างเถอะ แล้วก็ปัดตรงนี้ครับ อืม เห็นไหมฮะ โอเคจากนั้นเนี่ยก็ ตาสองชั้น นี่ปาดไปเลย ไม่อะไรมาก ดูเหมือนง่ายนะ ดูเหมือนจะง่าย
ข้าวไงข้าวไง
นะครับผม
ข้าวมีแต่ไม่รู้จะกินกับอะไร
เดี๋ยวขออนุญาต จุดแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคผมก็ มาแล้วนะก็หลังจากที่ลงไปแล้วนะ เรียบร้อยตรงนี้ก็ปาดขอบขอให้มันเป็นเหมือนกับว่าตามัน หุบเข้าไปนะแล้วก็เติมปากไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ปาดไปแล้วก็ใช้เบอร์เปิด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  นี้ก็เช่นกันนะ อาจจะมีอะไรนิดหน่อยก็เติมเติมไปนะ พอดีผมวาดรูปกาครับวาดรูปไม่ค่อยเป็นนะ แล้วก็สร้างอีก layer หนึ่งครับปรับ multiply เหมือนเดิมฮะแล้วก็ใช้ นี่สีนี้สีที่สามนะฮะ ออกแดงๆน้ำตาลน้ำตาลนะฮะอมชมอมม่วงนะครับ อ้าว อ๋อชิบดูทำไมปาดไม่ได้ให้เบอร์ บ้า บ้าบอ นะฮะปาดไป นะครับผมแต่สีเนี้ยที่เราจะปาดเนี่ยคือมันจะใช้ คือจะปาด น้อยกว่ากับไอ สีที่เราลงไปก่อนหน้านี้ นะฮะจะจะปาดน้อยกว่า ขออนุญาตนะฮะ ขออนุญาตตัดไปตอนเสร็จแล้วนะ โอเคฮะก็เสร็จแล้วนะ ก็ประมาณนี้นะฮะเสร็จไปแล้ว ก็ลง อันนี้คือมันแล้วแต่คนนะว่าว่าจะปาดไปยังไงนะปาดไปตามความรู้สึกเราก็ได้ครับ ตามที่เราแบบว่าอยากจะปาดก็ปาดไป จากนั้นก็ใส่อีก layer หนึ่งฮะก็เป็น multi เหมือนเดิมฮะ อ๋อลืมไป อันนี้ด้วยฮะนี่นี่ อันนี้ epic เลย นี่ อันนี้นะฮะเป็นจมูก นะครับ จมูกนี่ก็ปาดไปเลยตอนแรกแดงกว่านี้อีก <coughs> นะครับ แล้วก็ใช้เบอร์นะฮะ ปัดปาดให้มัน ดูแบบกลมกลืนนิดหน่อยนะฮะ อืม โอเค แล้วก็ใช้เติมแก้มครับ ปาดปาดปาดแก้มนิดหน่อย นี่ <laughs> เย่ อืม เติมแก้มนิดหน่อย แล้วก็ ถ้าจะสร้างอีก layer หนึ่งก็คือมันจะได้ไม่ทับกันครับคืออีสร้างเอ layer เรื่อยๆเนี่ยเอ้ยเยอะๆเนี่ยเออ แม่งเลอะๆแล้วกูอีก <laughs> ถ้าสร้าง layer เยอะๆเนี่ยครับก็มันจะได้ไม่ทับกันนะฮะก็ถือว่าดีเหมือนกัน ขออภัยเมื่อกี้คลิปหมดนะเดี๋ยวมาต่อกันเลยนะโอ้ย ก็ อย่างนี้ฮะอันนี้คือปาดมันแล้วแต่เราเลยแล้วก็เบลอร์เอา นะครับ จากนั้นเนี่ยก็ สร้าง เอ่อ layer หนึ่งเหมือนเดิมฮะแต่ว่าปรับเป็นถ้าไซบางคนมันไม่มีก็ไปหาลองหาดูฮะ จะเป็นเอาแรกกันเป็นสกรีนก่อน เพราะเรายังจะไม่ใช้อันนั้นนะฮะแล้วก็ใช้สีอ่อนคือสีเนี้ยสีสีพื้นเลยก็ได้หยิบมานะฮะไปแป๊บนึงนะ โอเค ก็ ไล่ตามขอบไปเลยฮะ นี่ไล่ไป จุดจุด แล้วก็ อืม นี่ อย่างนี้ก็ไล่ไปเลยก็ได้ แล้วกลับผมแล้วก็เติมปากไป จริงๆมันไม่ต้องใหญ่ก็ได้แล้วแต่เราแต่ทีนี้แล้วแต่เรา อืม นะครับผมก็แล้วก็จะเติมจมูกนิดนึงอืม ก็ยากจริงๆอันนี้จะเติมแค่นี้ก็ได้ครับหรือว่าจะยากกว่าอีก ลากแบบลากยาวเลย ใช้หกพอ อ่า อย่างนี้ก็ได้ครับอย่างนี้ก็เนียนนะอย่างนี้ก็เนียนนะ เราเนียนเราเนียน นะฮะ นี่อย่างนี้ เห็นไหมฮะเริ่มดูดีขึ้นมั้ง แล้วก็เติม นี่ไป นี่เห็นไหมครับ แล้วก็ เป็นไปได้ก็เติมนี้ก็ได้ครับให้มันเป็นเหมือนกับว่า ตาแบบเคยเห็นไหมฮะตาที่มันจะแบบ อย่างนั้นอ่ะเอออย่างนั้นแหละ คือเทคนิคนี้ผมไปเอามาจาก อาจารย์ ที่วาดรูปรูปเนี้ย นะครับผมเห็นเขาวาดขอบนั้นคือเออก็ คือจริงๆสไตล์นี้ก็ผมก็ไปดูในพิสิบแหละคือเขา คือ มันคนเรามันก็มีการพัฒนาถูกไหม เออ คือเส้นลายเส้นคือลงสีผมอาจจะแบบเออนะอาจจะไม่ค่อยสวยเหมือนใครหลายๆคนครับคือมันก็ มันมันก็สไตล์เราอะเนาะเออใครชอบก็ ขอดีใจด้วยนะ ใครชอบก็ดีใจเหมือนกันนะ ใครไม่ชอบก็แล้วแต่คุณนะผมไม่ได้ซีเรียสเลย แล้วก็ใส่ อันนี้ไปนิดนึง นะครับ เต็มแต้มไป นะครับผม นอเป็นไงพี่เอก เหมือนเริ่มจะดูดีขึ้นนะฮะแล้วก็ แล้วก็ถ้าเรายังไม่พอใจแล้วก็เบลอตรงไอ้บริเวณแถวคอก็ได้นะฮะ ถ้าสอนอะไรผิดพลาดไปก็ขออภัยนะนี่คือสไตล์เราเองนะบอกเลยสไตล์เราเท่านั้นนะ นะครับผม อืมดูก่อนมีอะไรอีกไหม อ๋อ นะฮะไปแล้ว ใช้สีนี้แหละแล้วก็ ปาดขึ้นไปครับเดี๋ยวนะใช้ใช้หัวใหญ่ๆก็ได้ครับสองร้อยเนี่ยปาดขึ้นไป แต่ว่าอย่าไปปาดเยอะปาดแค่นี้พอแล้วก็ ใช้เบอร์เบอร์ไป <coughs> โอ้ยช่วยขอโทษครับ <coughs> โอ้ย จะลบก็ได้ลบลบ อืม ทีนี้มันก็อันนี้มันก็แล้วแต่เราครับว่าเราจะปาดยังไง นะครับ นี่ฮะ เสร็จแล้วฮะโอเคเย้นะ พื้นฐานก็อย่างเงี้ยแหละครับไม่มีอะไรมากนะครับผม ก็จะให้ดู นะฮะ อันนี้คือตอนลงสีนะจมูกมันจะดูใหญ่ๆหน่อยนะ ทำไมวันนี้ลงอันนี้สวยจัง <laughs> ไอ้สัสลงอันนี้สวยกว่านี้เออช่างเถอะ <coughs> นะครับผม ก็ layer นี่ เป็น บานตะไทยเลยนะฮะ นะครับผม เดี๋ยวให้ดูพื้นฐานเลยฮะสีมันเป็นยังไง เดี๋ยวปิดไปปิดไปปิดปิดปิด แรกๆก็เป็นอย่างนี้แหละไม่มีอะไรมาก จากนั้นก็สีเนื้อก็ลงไปเลย ปาดไป ไอ้นี่ก็คือมันอยู่ข้างบนมันวะเออข้างบน นะครับผม แล้วก็เปิดไป นี่ลงเนื้อพื้นฐานลงไปก่อน ลงสีนี้ สีนี้ นี่จมูก จริงๆเราจะแยกจมูกกับจมูกกับแก้มไว้ layer นี้ก็ได้ แยกไว้ แล้วก็เติมวิงวิงไปเห็นไหมวิงวิง แล้วก็เติม ฉาก สายแสง เติมเนี่ยแค่นี้ ส่วนเสื้อก็ เหมือนเดิมฮะใส่ใส่เหมือนกันในกรณีเดียวกันนะแต่เสื้อนี้ก็แล้วแต่เราจะปาด ส่วนตาเนี่ย มัน มัน บอกเทคนิคให้ แรกๆก็ปาดพื้นฐานไปก่อน นี่แล้วก็ทำให้เป็นลักษณะนี้ จากนั้นก็เติม เติมเงาอ่ะเออเงา เข้มลงไปก่อนแล้วก็ใช้ แบบเอ็น แบบเป็น velocity นะครับผม ก็เสร็จแล้วนี่ คือตอนนี้คือขี้เกียจสอนมาก แล้วก็จะมาสอนให้ดูนะ ส่วนผมเนี่ยคือ ถ้าอยากได้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวบอกเทคนิคให้ นะฮะ แต่ก็คงไม่มีหรอกเพราะมัน นะ <coughs> นะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากแค่นี้แหละนะฮะ เปิดแบบ เออลืมบอกครับอย่างหนึ่งนะแรงบันดาลใจครับ ผมบอกเลยว่าก่อนจะวาดพี่เอกได้เนี่ยคือต้องหาแรงบันดาลใจครับและและแรงบันดาลใจผมนะเว้ยสุดยอด นะครับผมเหี้ย โอ้ย บอกแล้วแรงบันดาลใจผมสุดยอดมาก แทบน้ำตาไหลเลยโอ้โหบอกเลย อันนี้เป็น epic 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 มากๆครับคือไม่ได้ลงครับถ้าลงเนี่ยคือไลค์นี่เยอะมากบอกเลยนะดูในดูในอีอีในอีอี แบบเป็นใน super rare มากเดี๋ยวโอ้โหแรงบันดาลใจครับคือวาดไปเนี่ยคือวาดไปเนี่ยเวลาจะเราจะหลับเนี่ยเราดูรูปพวกนี้โอ้โหลั่นเลยลั่นบ้านเลย นะพี่เอกเราเนี่ยก็จบเพียงแค่นี้แล้วกันนะฮะเดี๋ยว ยังไงก็ นะครับผมใครอยากได้ก็อะไรก็บอกแล้วกันนะฮะอาจจะทำมาให้ ก็ ตัวตัวลาไปก่อนนะฮะสกินที่เดนเจอ เอ็ม สิบหก เจอ อาร์ พี จี นะฮะ เจอปืน อี อย่าลืมไปล้อในนะ อย่าลืมไปล้อในนะ อี